สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะ ช่องมักม่วน Channel กับแพรวพราวสาวอีสานนะคะ เมื่อนี้กะหลังจากที่เฮากลับมาจากลาวแล้วพี่น้องกะเข้าสู่การทำงานอีกคือเก่าอยู่สวนอยู่ป่าบักพร้าวของเฮาอีกคือเก่าเด้พี่น้อง เมื่อนี้จะพาพี่น้องมาเว้ากับสาวคนหนึ่งซึ่งที่ว่าเขาหายหน้าหายตาไปโดนเติบ <laughs> อันที่ละครที่ว่าเห็นน่ะก็เออถ่ายสต็อกเพิ่นไว้หลายๆอย่างสินะพี่น้อง
เชือก
แต่ว่าเพิ่นก็หายหน้าหายตาไปโดนเติบ เมื่อมันเป็นมาล่องจองจอยจังใดละบุเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าสาวคนนั้นเป็นผู้ใด
สวัสดีค่ะ <laughs> ที่หันเองแหละค่ะ
บ่แม่นเจ้า
เอาติ
สั่ง เดี๋ยวเด้อมีปัญหาเด้อมีปัญหาต้องเคลียร์เด้อเจ้า
อะไรเอ่ย
มีความผิดแล้วทำเป็นเสยเดี๋ยวตกเถียงนาบ่รู้โตเด้ เนาะพี่น้อง
ที่หน้าหักติ
เอา มาแล้ว ปินกล่องก่อน
ยัง เอาบ่ ว่ามันกวนเหรอเนาะ
ยังมากดเลยสวัสดีค่ะสัน
เอา เห็นว่า เห็นว่าปิดกล้องเนาะ
อ่ะ เมื่อนี้สิมาเปิดใจผู้สาวนักเต้นของเฮาพี่น้อง
สวัสดี
ไปจังใดมาจังใดน้ออีหล่ะ
โอ้ยเมื่อยไรค่ะ
เมื่อหลายตี
เมื่อยหลายค่ะทำงานหักโหมหลายหัวเข่าบ่ดีแล้วค่ะช่วงนี้แล้วสิเฮ็ดทาน
เป็นหยัง
นั่นบ่ได้
ท่าหยังท่าหมาท่าแมวอยู่
ท่ากองก้น
<laughs> โอ้สาวนักเต้นของเฮาพี่น้อง ไปเดาอยู่สุหมองตัวนี้
แม่นค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นก็ไปอีกแล้วค่ะ
มื้ออื่นก็ไปอีกแล้ว
แม่นเสาร์แรงเลือดมื้ออื่น
มื้อนี้เพิ่นบอกว่าถ่ายละครเอาจักสองแรงเลยเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเฮา
ไปงานยาวค่ะฮอดสิบหก สิบเจ็ดพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
มาไทยอีกทีนึงสิบแปดค่ะพี่น้อง
อืม
เดินคิวเดินสายยาวลงกรุงเทพค่ะ ตั้งแต่มื้ออื่นมื้ออื่นไปกาฬสินธุ์แล้วก็ยาว ลงกรุงเทพฮอดสิบหก
โอ้ สาวคิ้วทองตัวนี้ ปาดปาดปาด
เดือนหนึ่งถ่ายงานอยู่ประมาณ
จักมือ
ห้ามื้อ
มือเนี่ยจักสิบเรื่องแล้วเนาะมือนี่
ได้ค่ะบ่ได้ไปไสดอกมั้ง
<laughs>
บ่ได้ไปไสดอกค่ะ
ไม่ได้ไปใส่ดอกมังว่าซั่นพี่น้อง
วันนี้หยุด วันนี้หยุดใช่ไหม
วันนี้ไม่รู้
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของน้องอุ้มเพิ่นบ่ได้ไป
ยังไม่รู้เลยตอนนี้
เด้า
ลงคิวลงคิวให้เพิ่นจักมือก่อนก่อนสิหนีจาก
ห่วยห่วยห่วย <laughs> อย่าหนีจากไปโดนเด้อ
บอกแบบว่าไปไปงานสิบแปดก็ได้มาถ่ายอยู่ค่ะ
เอ อ สิบแปดก็ได้มาถ่ายอยู่ค่ะมาติ อันบ่ เอฟ ซี ส่งติดใจอันขาน้อยๆนะ
โอ้บ่หน่อยแล้วได้ไงเหรอ
ใหญ่ละติ
ไงเหรอ
โอ้ใหญ่ขึ้นแล้ววะนี่
กล้ามแขนมาที่นี่ใหญ่ใส่งานหลาย
ใช้งานอีหยัง
ใส่งานหลาย เต้นค่ะเต้นใส่งานเต้น
โอ้เต้นท่าใดมันคือสิขาใหญ่แขนใหญ่
โอ้ยเบิดสุธาค่ะ
เต้นบ่ซื่อท่าติ
ได้เมีบได้ข้านได้โอ้ได้เดาเบิดสุธา
โอ้ฝุ่น ท่าฮ้อนก็มีติฮ้อนเสาน่ะ
แม่นหลุดเสาปันโคโยติ
<laughs> พี่น้องกัน ไปหาซอกเบิ่งเอาใน TikTok เล่าหั่นล่ะ อุ้มแตง เราก็เต้นลง TikTok อยู่
บ่มีดอกค่ะบ่มีอย่าไปหาเว้า
บ่มีหวะ
บ่มีหน่อย
<laughs> เห็นอยู่เด้อ <laughs>
อุ้มแตงนี่เฟซลิงบ่
อิหยัง
อ๋อลิงอุ้มแตง
โอ๊ยบ่แม่นเฟซ TikTok
นี่ เอาที่กด
โอ๊ยเว้าไปทั่วพี่อ้ายบ่เห็นหน้า
บ่เห็นโดน
น้องเมียโดนบ่
เออคือฮอดเนาะ
โอ๊ยคิดฮอด
บ่เห็นโดนก็เลยเป็นจั่งใดบุเนาะ
เป็นปวงพวง
เป็นมีวีรกรรมบ่
เออ
ไปเฮ็ดหยังมา
โอ้ยอย่าเว้า
มีวีรกรรม
นั่น นั่น
เว้าบ่ได้ดอกมันเครื่อง
แน่
มันมันสะท้อนตั่ว <laughs>
เออไปนำเหมือนสิตูนเถอะเนาะค่ะ โอ้ยสิตูนนี่เนาะใครออก
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
เออ เสียงคือเป็นเสียงที่ดังมืด
จะเป็นวัดเนี่ยวะ
อย่าว่าเป็นโควิดเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอโควิดเด้อบ่เล่นนำ
โอ้อันโควิดบ่เป็นครับข้านแล้วข้านเป็นแล้วครับผม
คันเป็นละติ บ่ให้เล่นนำเด้อคันเป็น
เป็นต ตอนนี้เป็นแตะเบาหวานครับ
<laughs>
เป็นเบาหวาน
เออ
ความดัน กำลังกำลังหากำลังหาแนวมาเล่นกับผู้ใหญ่บ้านอยู่ครับ
<laughs> โอ้สุดว่าตินี่
กำลังสุด สุดเขาในเมืองครับ
ปา
สุดฟ้าในเมืองโอ้
กำลังจะหามุกมาเล่นกับผู้ใหญ่บ้านอยู่
อืม โอ้สะออนสีลายเสื้อเนาะ <laughs>
ยังวะอุ๊ยมีเด้อใส่บ่นี่มันนี่
ใส่ใส่ใส่ เอ้
อ้า
ยคือกันแท้วะนี่
คือตัวน้อยแฮะ
เอา
มัน
<laughs> สุดลายเสือ
ลัก ลักเสือบักตั้งมาตัดสุดเจ้าของ
มันตัดแบ่งกันตินี่
แม่น ตัดแบ่งเอ้าคือเหลือส่ำนี้หนึ่ง <laughs> จ่ายเงินมันบ่พอได้นี่
<laughs> จ่ายเงินเขาบ่เบิด
แม่น
เอ้าก็สิได้รับชมของ ละครของน้องอุ้มไปนำ
บรรยากาศก็ดีแท้มันนี่
เป็นตานอนเนาะ
แล้วก็ พี่น้องก็เบิ่ง เอ่อละครช่องแพรวพราวสาวอีสาน มื้อแลงก็สิลงคลิป ไอ้ศิลป์อีกคือเก่าสายศิลป์วงคำเหลาพี่น้อง เพิ่นสิมาในรูปแบบใดมื้อแลงนี่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเนาะ
แม่น
แล้วมื้อฮื้อก็จั่งไปเบิ่งคลิปน้องอุ้ม
เพราะว่าสิสต็อกคลิปไว้ก่อนเพราะว่าลายยาว
ลายยาวหลายระวังโดนหักเด้อ
ว้าย
หักทบเด้อ
ทุบเลยบ่
แม่น
เดี๋ยวสีใส่ดอก
โอ้
สีใส่สีใส่
สีใส่ไป <laughs> มีสองคน
มันจะดีนะ
มันจะดีนะว่าซั่นไอ้ตังว่า
อะ
โอ้ยขี้เดียดเสียงเจ้าของเด้อ
เอาเสียงใหม่แหมทดสอบ
เชียงใหม่ติ
ไอ้เดี๋ยวไปลองเพลง มือกับมือ เป็น
เอาเว้าคิดฮอด
ดารา
เอฟ ซี บ่นี่
คิดฮอดค่ะคิดฮอดหลายหลายไปเขาเบิ่งก็ย้อนได้ย้อนเบิ่งคลิปเจ้าของเพราะว่ามันบ่มีแล้ว <laughs> ยัง
บ่เมื่อยว่าย้อนเบิ่ง
บ่บ่เมื่อยค่ะแต่เดาเบิ่งก็ยังบ่เมื่อยเนาะ
แม่
<laughs> เออแม่นอีหลีเนาะ
เฮ็ดจั่งใดว่าเราเบิ่ง
เฮ็ดจั่งใดวะเอาเฮ็ดให้เบิ่งดูเอาเอา
ฮะ เราก็เปิดเบิ่งนั่นก็ได้
เปิด <laughs>
ครับครับไปค่ะ
จั่งติ
เดี๋ยวซ้อนท้ายก่อน
โอ๊ย อย่าคนมีวีรกรรมมาเว้านำ
<laughs> วีรกรรมเยอะ
นี่บ่พอหลายมื้อก็เลยวีรกรรมหลาย
เออ เอาพี่น้องคลิปนี้กะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายละครแล้วก็
บ๊ายบายค่ะ
ค่อยจะเบิ่งก่อนลางเทื่ออาจสิเป็นไลฟ์สดทางเพจแน่ พี่น้องก็อย่าลืมติดตามทางเพจ Facebook แพรวพราวสาวอีสานแฟนเพจเด้อพี่น้อง
แม่น
ติดตามเราก็ลงละครคือกัน เออถ้าอยากเบิ่งก่อนก็กดเบิ่งใน YouTube ได้เบิ่งก่อน ผู้ใดอยากเบิ่งย้อนหลังอีกกะ ไปเบิ่งทางเพจได้เพราะว่าเพจเราลงอีกหลายรูปแบบเด้ คลิปตลกเฮฮาคลิปสั้นอิหยังก็มีเนาะเดี๋ยวสิแอบถ่ายเอา
ทั้งเพจก็อย่าลืมกดดาวให้เด้อ
แม่น
เอาน้องอุ้ม ไปลงให้พี่น้องเบิ่ง
เอาอิหยังเอาตอนเต้นบ่
<laughs> เออเอาตอนเผลอ
วีอย่าว่า
<laughs> เอาอย่าลืมให้ดาวนำเด้อคันไปทางเพจก็ได้
แม่น ต้องกดดาวพร้อมเด้ค่ะ
เออ เพราะว่าเพจเรายังบ่ผ่าน
ป๊า ด
อิหยังทางนี้บัดนี้
อ่อนซ่อนหำเขา
เขาเห็นหามเขาปาด
โอ้ยหำหน่อยๆนึง
ไข่มันใหญ่อยู่
ให้มันอยู่เพีย ว้า
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไอ้ายมันไข่น้อยตัวโอ้ยใหญ่
อยู่ไส